สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ในงวดแรกของปี เจ๊นุ๊กได้ให้เลข สองเก้า สามารถกลับเลขสองตัวได้เลข สองหก ส่วนใครจะกลับเลขสองเป็นเลขห้า ก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะได้เลข ห้าเก้า และ ห้าหก ครับ ส่วนใครชอบเลขไหน ลองซื้อตามกันได้เลยนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆ ถูกรางวัลกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ